ครับตอนนี้ของการลงอุบลพร้อมนี่สามารถใช้งานผ่าน ไลน์ โอ เอ ก็คืออุบลพร้อมนะครับหรืออาจจะใช้งานผ่านไอ้ ดับเบิลยู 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 อุบลพร้อม ดอท คอม นะครับตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ และตัวของ ไลน์ โอ เอ อุบลพร้อมเองนะครับตอนนี้ก็มีการพัฒนามีการต่อยอดเพื่อให้มีความเสถียรแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับตอนนี้ทีมงานก็เร่งลงทะเบียนลองทดสอบระบบนะครับซึ่งทดสอบระบบแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับผมลองดึงข้อมูลตัวเองซึ่งเคยฉีดวัคซีนแล้วก็ได้รับ ใบยืนยันการฉีดวัคซีนผ่านหมอพร้อมพอมาเข้าอุบลพร้อมอาชื่อผมเข้ามาอยู่ในฐานระบบนี้แล้วนะครับและตอนนี้กำลังให้ทดสอบว่าคนที่เคยจองผ่านหมอพร้อมนี่
อืมครับ
อ่าพอมาเจอที่อุบลพร้อมเป็นยังไงตอนนี้ก็เหมือนกันครับหลายคนก็เจอแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับเพราะว่าเราต้องติดตามว่าการที่เรามีโปรแกรมมีระบบขึ้นมานี่เราจะต้องมีการทดสอบเพื่อให้มีความเสถียรแล้วก็ใช้งานได้อย่างดีที่สุดนะครับ
ครับ เยอะ
ครับตอนนี้ ให้เรา ลงทะเบียนนะครับเข้าอุบลพร้อมผ่าน ตัว คิว อาร์ Code นะครับตอนนี้น่าจะสะดวกที่สุดแล้วก็จะมีการประสานงานในเรื่องของตัว คิว อาร์ Code เข้าไปแล้วในส่วนในอนาคตนี้เราจะพัฒนาช่องทางให้มันสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับเมื่อกี้ลองทดสอบระบบนะครับในเรื่องของเอ่อการเข้าไป search หาใน ไลน์ นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี ไลน์ของอุบลพร้อมก็ยังยังงงๆอยู่ ต้องต้องยอมรับว่าอาจจะต้องใช้การพัฒนาในช่วงวันนี้แหละนะครับคาดการณ์ว่าพรุ่งนี้น่าจะสามารถเข้าได้หลายช่องทางมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็จะใช้ในเรื่องของเอ่อผ่านทางไอ้ตัว คิว อาร์ Code นะครับซึ่งในอนาคตเราสามารถเข้าไป search หาใน Google ก็จะเจอตัว คิว อาร์ Code นี้ด้วยครับ